สวัสดีครับ เรื่องเล่าเรื่องดวงนะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องดวงของคนลัคนาราศีมิถุนนะครับ เป็นภาพรวมดวงชะตาในช่วงปี 2564 นี้นี่เองนะครับ ปีใหม่แล้วนะครับ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวไปฟังกันดูเลยนะครับ เพียงแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอเอ่ยถึงดาวใหญ่ๆนะครับ ที่จะคุมทิศทางการเป็นไปของคนมิถุนในปีนี้หน่อยนะครับ ก็คือราหูนะครับ ดาวเสาร์แล้วก็พฤหัสนั่นเองนะครับ คือราหูเนี่ยยกย้ายออกชะตาคนมิถุนไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ปลายปี 63 แล้ว ส่งผลทำให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยเรื่องไม่เข้าแล้วนะครับ เพียงแต่ไอสิ่งที่คนมิถุนทำเอาไว้เนี่ยนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ก็ยังมีอิทธิพลอยู่ข้างหลังนะครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าหากคนมิถุนที่ไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดไว้เยอะนะครับ เช่นตอนดวงไม่ค่อยดีเนี่ยนะครับ เราทำน้อยๆรักษาสิ่งดีๆไว้แบบนั้นแล้วอะครับ ความผิดพลาดมันจะน้อย แต่ถ้าคนมิถุนคนไหนที่ไปทำเรื่องเสี่ยงๆไว้นะครับ เช่นว่า พวกงานเทาๆอะไรที่ผิดกฎหมายอันนี้น่ากลัวนิดนึงนะครับ เพราะราหูอยู่ด้านหลังเนี่ยเขาเรียกเบียนชะตานะครับ พอเบียนชะตาแล้วเนี่ย ปีนี้มีช่วงที่ดาวพฤหัส เข้ามรณะไปอันนั้นไม่ค่อยดีนะครับ ก็ต้องระมัดระวังตัวหลายช่วงสักนิดนึง แต่ก็จะมีช่วงดีๆแน่นอนครับ คนมิถุนไม่ต้องเกรงใจไปนะครับ เพราะฉะนั้นยิ้มออกได้นะครับ กลับกันครับ ดาวพฤหัสนี่เองครับ ที่เมื่อกี้อาจารย์บอกนะครับ จะมีช่วงแรกๆนะครับ มกราถึงประมาณมีนาเมษาเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ภพมรณะ อันนั้นไม่ให้คุณนะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ แต่จากนั้นไปตั้งแต่เมษายนไปถึงกันยายนเลยนะครับ แล้วก็ ปีหน้าทั้งปีเลยเนี่ย ปี 65 ด้วยนะครับ ต่อยาวอันนั้นแหละครับ ช่วงฟื้นแล้วทีนี้คนมิถุนจะไม่ตกต่ำอีกแล้วนะครับผม นะฮะ ก็ต้องบอกดีทีเดียวนะครับ ทีนี้ดาวเสาร์อีกดวงหนึ่งครับ ไม่ทำร้ายแล้วนะครับ เจ้าเรือนมรณะเข้าเป็นเกษตรนะครับ นั่นก็หมายถึง เรียกว่า จะมาให้คุณจะทำให้คนมิถุนเครียดทุกข์อะไรมากไหมก็ไม่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ได้ทำอย่างที่อาจารย์บอกนะครับ ช่วงจังหวะปี 2563 เนี่ย ประคับประคองนะครับ ใช้ชีวิตแบบระมัดระวังประคับประคองเนี่ย รักษาแต่สิ่งที่ดีๆไว้และอย่าเพิ่งคิดการใหญ่เนี่ย ปี 64 นี่จะมีจังหวะดีๆเยอะมากๆเลยนะครับผม เอาละครับเกิดมาตั้งนานแล้วเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับใครไม่เคยผูกดวงไปผูกดวงดูก่อนนะครับ search Google สักนิดครับผูกดวงใส่วันเดือนปีแล้วเวลาเกิดไปซิเราเป็นคนมิถุนหรือเปล่านะครับแล้วที่สำคัญครับ คนที่เขามีจิตศรัทธานะครับทำเว็บทำอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาก็มักจะใส่ตารางทักษะให้ด้วยนะครับเช่นว่าทักษะจรปีนี้ดาวเสาร์เราเป็นอะไรดาวพฤหัสเราเป็นสีจรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับก็ดูเป็น guideline ได้เลยนะครับเอาละครับเข้ากันเรื่องของการงานก่อนเลยนะกันนะครับการงานเนี่ยนะครับคนมิถุนต้องบอกแบบนี้นะครับ ช่วง3เดือนแรกครับมกรากุมภามีนานะครับขอให้คนมิถุนควรเป็นช่วงที่ หาความรู้ในสิ่งที่จะทำนะครับคิดว่าเราจะทำอะไรนะครับจากนี้ไปเลยแล้วถ้าหากคนมิถุนคิดได้เร็วนะครับใช้สติให้มากๆนะครับ อันนี้แหละครับงานที่จะได้ตั้งแต่เมษายนไปนะครับ จะเป็นงานที่คนมิถุนทำไปอีกนานเลยแล้วแต่ ส่งคุณดีๆให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะในปี 2565 2566 2567 ยาวไปเลยนะครับ นะครับนั่นคือคนมิถุนที่อาจจะยังไม่แน่ใจตัวเองหรือเพิ่งตกงานมา ก่อนหน้านี้นะครับในปี 64 นี้นะครับจังหวะดีๆที่ยังไงยังไงท่านก็ต้องได้งานนะครับก็คืออยู่ในจังหวะ เมษายนเป็นต้นไปนะครับนั่นคือสิ่งดีๆจะเริ่มเข้ามานะครับแต่ทีนี้เรื่องงานเนี่ยมันก็มีนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่หรือคนที่บางทีคาดหวังความสำเร็จตั้งแต่ต้นปี 64 เนี่ย ใจเย็นๆสักนิดนึงนะครับตั้งแต่มกราคมถ้าดูจากในรูปนะครับจะเห็นเลยนะครับว่า ดาวมันไปมารุมมาตุ้มไปกองกันอยู่ที่ภพมรณะหมดเลยนะครับแปลได้2ส่วนนะครับ1หลายๆคนที่ปัญหาเรื่องงานบางที มันมีปัญหาอยู่เนี่ยปัญหามันก็จะหนักขึ้นนะครับหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่จะยังถูกปรับออกจากงานนะครับการงานติดขัดไม่เป็นไปอย่างที่คิดหรือ อาจจะต้องเดินทางกลับไปพักตัวก่อนนะครับใช้คำนี้ละกันนะครับ เดินทางไปพักตัวเช่นอาจจะกลับไปบ้านสักพักหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อดูช่องทางเป็นยังไงหรือถ้าคนที่มีงานประจำอยู่เนี่ยนะครับอาจจะแบบว่าถูกโยกย้ายสับตำแหน่งนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากเป็นคนที่ทำงานประจำอยู่ถูกโยกย้ายสับตำแหน่งอะไรพวกนี้ครับ แรกๆมันจะอื่นๆซะหน่อยนะครับแต่จริงๆนั่นจะเป็นงานที่ดีของท่านในอนาคตนะครับผม เป็นตำแหน่งเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ รวมไปถึงเกณฑ์การสับเปลี่ยนหัวหน้าด้วยนะครับก็ภาพรวมเนี่ยครับ การงานเนี่ยมกรากุมภามีนายังซึมๆตึงๆสักนิดนึงนะครับหาความรู้นะครับตั้งใจนิ่งๆนะครับคนที่ทำงานอยู่แล้วถ้าอะไรมันดีอยู่แล้วเนี่ยรักษาเอาไว้นะครับส่วนคนที่ยังตกงานยังลังเลจะทำกิจการอะไรของตัวเองเนี่ยหาความรู้มากๆนะครับตั้งแต่เมษายนไปลุยได้เลยครับยาวๆครับผม ต่อมาเรื่องการเงินการทองกันบ้างนะครับ เช่นกันเลยครับ ดาวการเงินของคนมิถุนนะครับ ก็คือ ดาวพระจันทร์นะครับ ทีนี้พระจันทร์เนี่ยก็ใช้ดาวพฤหัสแทนได้เลยนะครับ อีกดวงหนึ่งในส่วนของโชคลาภเนี่ยคือดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารเนี่ยต้องบอกว่า ปี 2564 เนี่ยเดินดีให้คุณกับคนมิถุนมากๆเลยนะครับ เพราะว่า เดินปกติแทบจะทั้งปีเลยนะครับ นั่นทำให้ในปี 64 นี้นะครับ การเงินการทองคนมิถุนจะกลับมานิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มั่นคงขึ้นเป็นอย่างมากเลยครับผมนะ รวมถึงเกณฑ์การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภต่างๆด้วยนะครับ ยิ่งถ้าหากผ่านในช่วงสักมีนาคมไปแล้วเนี่ยครับ คนมิถุนมีโชคมีลาภทางการเสี่ยงดีทีเดียวเลยนะครับ ใครที่ ไม่ได้เป็นหนี้เยอะนะครับ ไม่ได้เป็นหนี้เยอะอย่างที่อาจารย์เคยบอกครับต้องดวงตกๆเนี่ยอย่าทำอะไรเยอะนะครับ รักษาสิ่งดีๆเอาไว้ก็พอ เช่นกันนะครับ มกรากุมภามีนาอย่าพึ่งคิดการใหญ่ นะครับ ให้ประคองค่อยๆขยับไปนะครับ หลังเมษายนไปค่อยคิดการใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเรื่องการหาสตุ้งสตางค์อะไรก็แล้วแต่นะครับ พอดาวพฤหัสเข้าสุภาไปในดาวพฤหัสใช้แทนดาวจันทร์ด้วยนะครับ นั่นหมายถึงการเงินการทองคนมิถุนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จสูงทีเดียวนะครับ คิดเงินได้เงินนะครับ ยิ่งถ้าหากเป็นคนมิถุนที่เกิดระหว่างช่วงกลางเดือนมกราคมจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยครับผูกดวงมาแล้วนะครับ คนกลุ่มนี้นะครับ มักจะมีโชคเยอะทีเดียวเลยนะครับ ในปี 2564 เรียกว่าทำอะไรก็สำเร็จเป็นแบบนั้นเลยครับ นะฮะ การงานดีนะครับ การเงินก็ขยับดีขึ้นนะครับ ส่วน ในเรื่องของความรักนะครับ คนมิถุนมีเกณฑ์เลิกล้างจากคู่มาแล้วนะครับ เปลี่ยนแฟนบางคนได้คู่ใหม่นะครับ แล้วก็คู่ใหม่นะทำท่าแรกๆเหมือนจะดีแต่ทำไปทำมา ไม่ค่อยดีนะครับ เกณฑ์การเลิกล้างห่างกันเนี่ยยังมีอยู่นะครับสำหรับคนที่เพิ่งคบกันหรือคนที่ระหองระแหงกันอยู่ก็จริง แต่อย่างไรก็ดีครับ ดาวคู่ครองของคนมิถุนก็คือดาวพฤหัสเห็นไหมครับอาจารย์จะย้ำดาวพฤหัสเยอะทีเดียว ดาวพฤหัสเนี่ยสำคัญกับชะตาคนมิถุนเยอะทีเดียวนะครับ เพราะเป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วยคู่ครองด้วยนะครับ คนเรางานดีรักรุ่งชีวิตมันมีความสุขจริงๆนะครับ แต่อย่างไรก็ดีครับ ใครที่เลิกล้างห่างคู่ไปมีเกณฑ์กระงอดกระแงดกันเนี่ยใน3เดือนแรกโดยเฉพาะมกราคมนะครับ กุมภาพันธ์เนี่ยเกณฑ์แรงจริงๆเลยนะครับ ที่หากว่า คบกันแล้วเกณฑ์ไปไม่รอดก็จะจบกันไป แต่สุดท้ายแล้วนะครับ หลังสงกรานต์ไปนะครับ ความรักจะสดชื่นมากๆเลยครับ คนโสดมีเกณฑ์เจอคู่นะครับ แต่อาจจะเป็นคู่ที่คบกันยังไม่กล้าเปิดตัวนักนะครับ เพราะราหูที่ยังอยู่ในภพวินาศนะด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ สามารถคบได้เลยอาจารย์บอกว่า ปกตินะครับ ถ้าเกณฑ์ไม่ใช่เจอคู่หรือเกณฑ์โดนหลอกอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์มักจะบอกว่าให้คบดูใจไปก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นคนมิถุนแล้วเนี่ย ถ้าไปเจอหลัง สงกรานต์ไปนะครับอันนั้นเลือกตัดสินใจคบไปได้แต่ก็อย่างที่บอกนะครับอย่างไรก็อย่าเพิ่งเปิดเผยตัวโจงฉางเลยนะครับให้รอสักคบกันสักปีนึงนะครับแล้วจากนั้นชะตาคนมิถุนจะรุ่งมากๆเลยนะครับผม ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วครับหลายๆคนประสบปัญหาทางคู่ครองนะครับ มันจะรุนแรงสักหน่อยในช่วง3เดือนแรกนี่จะเป็นบทพิสูจน์นะครับถ้าหากใครที่ไม่ใช่คู่เรานะครับก็จะจบกันไปนะครับแต่ถ้าหากคนที่เป็นคู่เราแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอเข้าสักสู่เมษายนครับปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายหมดเลย คนมิถุนครับมีไกด์ไลน์ใบ้ให้แบบนี้นะครับ การงานการเงินความรักเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่เมษายนไปชะตาคนมิถุนเปิดสนิทเลยนะครับ ไม่ใช่เปิดสนิทนะครับต้องบอกเปิดกว้างเลยครับเรียกว่าไม่กลับมาทุกข์ทรมานอีกแล้วเพราะฉะนั้น3เดือนแรกของปี64นะครับค่อยๆคิดนะครับอย่าพึ่งหุนหันพลันแล่นนะครับอะไรที่ดีรักษาไว้ อะไรที่มันไม่ดีนะครับทำนิ่งๆอย่าไปหงุดหงิดนะครับให้รู้ไว้เลยตั้งแต่เมษายนไปดวงเปิดแล้วครับผมนะฮะ ทีนี้ ไกด์ไลน์ที่อาจารย์จะให้ก็คือในปี64นี้ครับตั้งแต่เมษายนไปนะครับใครที่มีปัญหามาก่อนหน้านี้ตั้งแต่สักปี63 62เนี่ยครับโอ้โหหนักทีเดียวนะครับ ก็ขอให้คิดว่าปัญหาอะไรที่เราต้องการจัดการแก้ไขนะครับให้คนมิถุนเนี่ย จัดการให้หมดเลยนะครับในปี64เพราะปี65เนี่ยชะตาท่านก็จะยิ่งดีนะครับ ไม่ว่าในส่วนของเรื่องการงานลาภผลเงินทองเห็นไหมครับถ้าท่านเตรียมความพร้อมไว้ตั้งแต่ปี64นะครับพอเข้าสู่ปี65เนี่ยไม่มีอะไรมาฉุดรั้งท่านอยู่เลยนะครับเรียกว่า พุ่งขึ้น เป็นว่าวลอยลมเลยทีเดียวครับต้องบอกแบบนั้นนะครับ เอาละครับทั้งมวลนี้คือภาพรวมในปี 2564 ของคนมิถุนนะครับสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนครับ 100% เพียงแต่ว่าขอยกไว้เรื่องหนึ่งนะครับถ้าหากปีนี้ผูกดวงใครมาแล้วเนี่ยครับพฤหัสจรเป็นกาลีอันนั้นคุณที่อาจารย์พูดไปเนี่ย ทอนไปเยอะเลยนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ใช่แบบนั้นแหละ นอกจากที่อาจารย์บอกไปครับคนมิถุนจะต้องดีแน่นอน 80% ขึ้นไปครับของคนมิถุนภาพส่วนมากนะครับจะต้องดีนะครับแล้วรวมถึงดาวที่ได้เกณฑ์ที่จะมาส่งคุณต่างๆให้คนมิถุนเยอะทีเดียวแล้วส่วนรายเดือนจังหวะไหนควรทำอะไรอาจารย์จะมาไกด์ไลน์อีกทีอย่างไรก็แล้วแต่อาจารย์ขอสวัสดีปี 2564 กับคนมิถุนด้วยนะครับผม